ขอโอกาส คณะสงฆ์ทุกรูปนะครับ ขอเจริญพร ท่านสาธุชนทั้งหลาย โดยเฉพาะน้องบอยศิริชัยและแอนอรดีนะ แล้วก็ ญาติธรรมทุกท่านนะแล้วก็หลวงพ่อ ที่เดินทางมาจากจังหวัดเชียงใหม่เนาะหลวงพ่อมาไกลกว่าผมเยอะแต่มาถึงก่อนผมนะ แล้วก็คุณแม่สำรวยปัฏฐานี่เป็นคุณแม่ของคุณบอยศิริชัย แล้วก็มีท่านผู้ใหญ่ที่นี้ท่านนายห้างทวีชัย จริยะเอี่ยมอุดมนายห้างท็อปไลน์ เรื่องท็อปไลน์อาตมาไม่รู้จักท่านหรอก แต่ถ้าในนาม มูลนิธินะรู้จักท่านดีนะท่านเป็นรองประธานมูลนิธิร่วมกตัญญูด้วย ซึ่งคุ้นเคยกับท่านประธานรัตนาสมสกุลรุ่งเรืองท่านประธานมูลนิธิวันนี้ นายห้างทวีชัยก็มา วันนี้ปรารภ คุณบอยศิริชัย ได้ปรารภทำบุญวันคล้ายวันเกิด วันคล้ายวันเกิด ปีนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็ได้ร่วมกับภรรยาและก็คุณแม่และก็ท่านผู้ใหญ่ ผู้ให้ความสนับสนุนทั้งหลาย ได้มาร่วมด้วยช่วยกันแสดงออกซึ่งน้ำใจ วันเกิดนี้ก็ไม่ได้ลืมที่จะทำนุ บำรุงพระพุทธศาสนาด้วยการนิมนต์พระสงฆ์ซึ่งเป็นเนื้อนาบุญ ของโลกเป็นสาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ถวายเป็นภัตตาหารเป็นสังฆทานเป็นสิริมงคลกับชีวิต อีกประการหนึ่งก็ได้รับ น้ำใจช่วยเหลือเกื้อกูลจากท่านสาธุชนทั้งหลาย อันที่จริงในส่วนคุณบอยศิริชัยนี้ ต้องขอ อนุโมทนาชื่นชมโสมนัส เพราะเป็นคนที่ประกอบด้วยคุณธรรมสำคัญ ทำอะไรจึงประสบกับความเจริญรุ่งเรือง ประการที่หนึ่งเป็นคนที่มีความมุ่งมั่น มุ่งมั่นด้วยหลักการทางพระศาสนาก็คือด้วยหลักการที่เรียกว่าอิทธิบาท คุณเครื่องให้สำเร็จความประสงค์ประการที่หนึ่งมีฉันทะ คือจะทำอะไรนี่มีเป้าหมายชีวิตคือมีความพอใจ พอใจแล้วก็มีเป้าหมายที่ตัวเองจะทำอะไร มีการวางแผนที่ดี มีการวางแผนที่ถูกต้อง แล้วก็มีการวางคนวางงานสร้างสร้างทีมงาน มีทัศนวิสัยที่ดีทัศนคติที่ดี นี่มีฉันทธรรม ต่อมาก็มีวิริยะ วิริยะก็คือ เมื่อคุณบอยศิริชัยคิดจะทำอะไรแล้ว ก็ไม่ได้สักแต่ว่าคิด ไม่ได้นอนมือก่ายหน้าผาก ไม่ได้คิดเป็นประเภทฟ้าร้องแต่ฝนไม่ตกคิดอย่างเดียวแต่ทำไม่ได้ แต่ว่ามีคุณธรรมข้อที่สองสำคัญก็คือวิริยะ วิริยะนี่ในที่นี้ไม่ได้แปลว่าอาตมาไม่ได้แปลว่าความเพียรนะ แต่ขอใช้กับคุณบอยศิริชัยนี่ว่าวิริยะข้อนี้แปลว่ากล้าลงมือทำเพราะถ้ามีความพอใจอย่างเดียววางแผนอย่างเดียวแต่ไม่กล้าเดินคือไม่กล้าลงมือทำก็จะไม่ประสบกับความสำเร็จ นี่มีวิริยะต่อมาก็มีจิตตะคือเอาใจใส่ สังเกตดูจะเป็นคนไม่ข้ามปัญหา เรื่องเล็กๆน้อยๆมันจะก่อเป็นปัญหาเรื่องใหญ่ที่โบราณท่านสอนว่าเรื่องเล็กอย่าข้าม อย่าเห็นว่าเล็กน้อยแล้วก็อย่าเห็นแก่เล็กน้อย ถ้าเห็นว่ามันเป็นเรื่องเล็กน้อยนี่ปัญหาใหญ่โตลุกลามตามมาทั้งนั้นแหละ ไฟมันไหม้บ้านไหม้เรือน บ้านหลังใหญ่ขนาดไหนมันก็เกิดมาจากไฟจุดเล็กๆนั่นแหละ เพราะฉะนั้นจิตตะคือเอาใจใส่นี้ไม่ได้มองข้าม เรื่องเล็กเรื่องน้อยไม่ได้มองข้ามงานไม่ได้มองข้ามคน เป็นศิลปินหมอลำ ก็ไม่ได้มองข้ามความสำคัญของผู้ให้การสนับสนุน อาตมาก็ได้ยินอยู่ประจำเห็นอยู่ประจำ อย่างเช่นวันเนี้ย วันเกิดตัวเองแทนที่ตัวเองจะ ถวายไทยธรรมเองแต่เรื่องเล็กน้อยแค่นี้ก็ไม่มองข้าม ว่าท่านนายห้างก็ดีท่าน ผู้ที่ให้การสนับสนุนเนี่ยตั้งแต่ต้นมาก็มี มาให้มามีน้ำใจเดินทางมาวันนี้ก็ไม่ได้มองข้าม เห็นถึงความอนุเคราะห์เกื้อกูลเพราะฉะนั้น จึงจะเห็นพลังอย่างหนึ่งคือคนทั้งหลายจะมีความเมตตา อนุเคราะห์ต่อคุณบอยศิริชัยในมากไม่ใช่เฉพาะไม่ใช่เฉพาะทั่วไปนะพระสงฆ์องค์เจ้า ไปที่ไหนก็เมตตาแม้แต่หลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัด มหาสารคามท่านก็เมตตาต่อคุณบอยศิริชัยก็ถามข่าวถึงอยู่ไม่ได้ขาด อันนี้คือมีจิตตะเอาใจฝักใฝ่ แล้วก็สุดท้ายก็มีวิมังสารู้จักไตรตรอง ไตรตรองในที่นี้หมายความว่าไตรตรองหาเหตุแล้วก็ผล ความสำเร็จของคุณบอยศิริชัยมันเกิดมาจากอะไรก็ไม่ได้ลืม ไม่ได้ลืมที่จะไปมองความสำเร็จตั้งแต่ตอนต้นว่าเดินมาอย่างไร เราจะได้ยินอยู่บ่อยๆคุณบอยศิริชัยเนี่ยพูดแบบคนกันเองก็แล้วกันว่า กำปั้นทุบดินมาเหมือนกันนะ กำปั้นทุบดินมาแล้วก็มาจากศูนย์ มาจากศูนย์ล้มลุกคลุกคลานผ่านปัญหาอุปสรรคเดินมาถึงจุดนี้ได้ ท่านทั้งหลายก็ลองศึกษาเถอะว่าวิถีชีวิต วิชาวิชาชีวิตของคุณบอยศิริชัยเนี่ย มีฉันทะพอใจอย่างไรมีวิริยะ กล้าทำตัดสินใจทำได้อย่างไร มีจิตตะวิธีการที่จะเอาใจฝักใฝ่ในการงานแล้วก็คนของตนนั้นทำอย่างไรแล้วก็วิมังสา รู้จักไตรตรองหาเหตุแล้วก็ผลปัญหานี่มันเกิดมาจากเหตุนี้ก็ตามไปแก้ที่เหตุที่ต้นเหตุ แล้วก็ประคับประคองปัจจุบันมันส่งผลถึงอนาคตความเจริญรุ่งเรืองเพราะฉะนั้นวันนี้อาตมาในนามคณะสงฆ์ทั้งปวงซึ่งนี้ที่นี้มีหลวงพ่อ พระครูอนุรักษ์พุทธมงคลรองเจ้าคณะอำเภอกันทรวิชัยเจ้าอาวาสวัดพุทธมงคลเมตตามาเป็นสิริมงคล แล้วก็คณะสงฆ์ทั้งเก้ารูปสิบรูปนี่มาเจริญพระพุทธมนต์ รวมถึงหลวงพ่อ ผู้ที่เมตตาเดินทางมาจากจังหวัดเชียงใหม่ก็ดีขออนุโมทนาสาธุการกับความตั้งใจ เป็นอย่างยิ่งของคุณบอยศิริชัยทำการทำงานมา เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าเหนื่อยกายเหนื่อยใจขนาดไหน แต่สิ่งสำคัญก็ไม่ลืมที่จะทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ปณิธานแน่วแน่ที่กำลังจะสำเร็จก็เอาใจใส่วัด โดยเฉพาะวัดสว่างมงคลเนี่ยตอนนี้บ้านโนนสะแบงนี่เป็นที่พักสงฆ์อยู่ คุณบอยศิริชัยก็ร่วมกับคุณแม่คุณยายทั้งหลาย ปรารภช่วยเหลือเกื้อกูลสนับสนุนทุกอย่างที่จะสามารถทำได้เพื่อที่จะให้ปณิธานที่พักสงฆ์แห่งนี้ให้ยกขึ้นเป็นวัดให้ถูกต้องตามกฎหมายอันนี้ก็เป็นปณิธานที่ยิ่งใหญ่ ไม่ลืมที่จะทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาแม้ภารกิจของตนจะ มากมายมหาศาลเพียงใดแต่ก็ไม่ละทิ้งการศาสนา ที่คุณยายของท่านคุณยายของคุณบอยศิริชัยเนี่ย คุณยายสวยปัฏฐา ก็ดีคุณแม่สำรวยปัฏฐาก็ดีได้พร่ำสอนสั่งสอน ให้เป็นอุราอุบาสกพุทธอุบาสกผู้ถวายความอุปถัมภ์บำรุงพระพุทธศาสนาที่ดีก็เจริญรอยตามกันมาโบราณท่านจึงกล่าวว่าลูกไม้หล่นไม่ไกลต้น คุณยายดีอย่างไรแม่ดีอย่างไร ลูกก็ดีอย่างนั้นแล้วก็มาได้คู่ครองชีวิตอย่างคุณแอนอรดี ก็เขาเรียกว่าศีลเสมอกัน คือมีฉันทะเหมือนกัน มีความสมัครสมานรักใคร่สามัคคีกลมเกลียวกันก็จะประสบความสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไปโอกาสนี้จึงขอ อัญเชิญอ้างเอาคุณพระศรีรัตนตรัย คือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ พร้อมด้วยอานุภาพความดีงามทั้งหลายทั้งปวง ที่คุณบอยศิริชัยก็ดีคุณแม่ก็ดีภรรยาก็ดี ท่านผู้หลักผู้ใหญ่ก็ดีญาติธรรม กัลยาณมิตรผู้มีความปรารถนาดีต่อคุณบอยศิริชัยทุกท่านก็ดี ซึ่งได้ร่วมกันกระทำบำเพ็ญมาแล้วนี้ ขอจงเป็นตบะเป็นเดชะ เป็นพลวะปัจจัยหนุนนำส่งให้คุณบอยศิริชัยพร้อมด้วยครอบครัว และบริวารทั้งหลายจงประสบแต่ความสุขความเจริญ ด้วยจตุรพิธพรซึ่งประกอบด้วย อายุวรรณะ สุขะพละ ปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติ หากแม้นว่าคุณบอยศิริชัยนี้ก็ดี ญาติธรรมทั้งหลายก็ดี ประสงค์จำนงหมายปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใด ซึ่งเป็นไปโดยทางที่ชอบประกอบด้วยธรรม ขอความปรารถนาทั้งหลายเหล่านั้น จงพลันสำเร็จ สมความมุ่งมา่ปรารถนา จงทุกประการทุกท่านทุกคนเทอญ